โอ้ ปลาสะเดิดครับพี่น้อง ปลาติดเบ็ดแล้วสะเดิด เดี๋ยวลงไปเอาอีกแล้ว เดี๋ยวสิให้แม่บ้านผู้ดึงครับผม ไปเฮ้ย สองโต ยกตึงๆ เด้อ เอาตึงๆ เด้อ ตึงๆ เด้อ ตึงๆ ตึงๆ โอ้ย มันเบาแหวงหยัง สองโตครับ เอา ยกไป ยกไป สองโตครับพี่น้อง กินอะไรวะ ภาพสองครับ แมว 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 เอ้ย ภาพสองครับ ภาพสอง บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา สองตัวครับ ตัวที่ห้าครับ ตัวที่หกครับ ไซส์งามๆ ครับผม ไซส์งามๆ หล่อๆ ครับ โอ้ อีกหนึ่ง นี่ครับ สูตรนี้ โอเมก้า 3 ผสมไผ่เขียวครับ โอเมก้า 3 ผสมไผ่เขียว ครับ สูตรนี้กินดีครับ ว่าจะเป็นบ่อหน้าดินครับ น้ำไหล ครับ แนะนำเลยครับผม สูตรลำอ่อนโอเมก้า 3 กับขนมปังไผ่เขียวครับ สูตร พวกปลาเก็ดครับ แต่เข้าดี กินดี นี่ดู บ่แหว่งโลด โอ้ เรียบร้อยครับ อันนี้ ไม่โดน อยู่กับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาอยู่บ่อปลาของยายพิมพ์คือเก่าครับ มาเอาตามออเดอร์เพิ่นครับ ว่าเอา 10 โล อาจจะบ่ได้ครับ คือเวลาสิไปข้างหน้านี่ครับ สิไปธุระนำครับ ก็สิเตรียมตัวไป เพราะว่าสิได้ไปอำนาจครับ จากชนุมานไปอำนาจก็ 100 โลพอดีครับผม ก็สิใช้เวลาค่อนข้าง เดินทางค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรครับ เพราะว่าด้วยกับบรรยากาศสภาพ บางเทื่อก็ฝนตกครับ มันสถานการณ์ฟ้าฝนมันบอกบ่ได้ครับผม จากลากันไปครับ คลิปนี้กิมกอยพาซ่าพาเลาะครับ มาตกปลาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ คลิปหน้าสิเป็นหยังกะกดติดตามนำนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย